ภาพยนตร์ไม่ใช่เพียงเรื่องราวบนจอ แต่มันคือกระจกสะท้อนชีวิตมนุษย์ เรื่องราวของความสุข ความเศร้า ความผิดพลาด และความสำเร็จ ล้วนเป็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในฉากและบทสนทนา บางครั้ง ฉากเพียงไม่กี่วินาที สามารถสอนเราได้มากกว่าหนังสือหลายเล่ม เช่นฉากตัวละครยืนอยู่ท่ามกลางความสูญเสีย แต่เลือกที่จะให้อภัยและก้าวต่อไป สอนให้เราเข้าใจว่า ความเสียใจเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่การยืนหยัดและให้อภัย คือสิ่งที่จะทำให้เราเติบโต ในบางหนัง การเสียสละของตัวละครเล็กๆ เช่นแบ่งอาหารให้คนที่ลำบาก หรือยื่นมือช่วยเพื่อนที่กำลังลำบาก แม้เป็นเรื่องเล็ก แต่กลับสร้างผลกระทบใหญ่ต่อชีวิตคนอื่น มันสอนให้เราตระหนักว่า แม้ในชีวิตจริง การกระทำเล็กๆ ก็สามารถเปลี่ยนโลกของใครบางคนได้ ภาพยนตร์บางเรื่องยังสะท้อนสังคมอย่างชัดเจน ความอยุติธรรม ความไม่เท่าเทียม ความโลภ ความกลัว และความรักที่มีพลังรักษา เราจะเห็นว่า การตัดสินใจของตัวละคร ส่งผลต่อชะตากรรมของตัวเองและผู้อื่น ทำให้เราเรียนรู้ว่า ในชีวิตจริง ทุกการกระทำมีผลต่อสังคมรอบตัว และเราไม่สามารถแยกตัวเองออกจากโลกใบนี้ได้ การดูหนังยังสอนให้เราเห็นคุณค่าของเวลา ฉากชีวิตบนจออาจสั้น แต่เต็มไปด้วยความหมาย ทุกนาที ทุกคำพูด ทุกการกระทำ มีผลต่อเรื่องราวของตัวละครนั้น และนี่ก็เหมือนชีวิตจริง ทุกการตัดสินใจ แม้เพียงเล็กน้อย สามารถกำหนดทิศทางและอนาคตของเราได้ นอกจากนี้ ภาพยนตร์ยังสอนเรื่องความกล้าและการเผชิญหน้า ฉากตัวละครต้องตัดสินใจในสถานการณ์ยากลำบาก บางครั้งผิดพลาด ก็ล้มเหลว แต่ก็ลุกขึ้นต่อ สอนให้เราไม่กลัวความล้มเหลว เพราะทุกความผิดพลาดคือบทเรียน ทุกความเจ็บปวดคือการเตรียมตัวให้เราเข้มแข็งขึ้น บางฉากสอนเรื่องความรักและความสัมพันธ์ เช่นตัวละครเลือกที่จะยืนเคียงข้างเพื่อนหรือครอบครัว แม้ต้องเผชิญอันตรายหรือความเสี่ยง นี่คือบทเรียนเรื่องความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และความหมายของความรักที่แท้จริง ในชีวิตจริง การใส่ใจและยืนหยัดเคียงข้างคนรอบข้าง มักสร้างความเปลี่ยนแปลงมากกว่าการมองหาผลประโยชน์ส่วนตัว และสุดท้าย ภาพยนตร์สอนเราว่า ชีวิตคือการเดินทาง เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่า หนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร แต่การใส่ใจการกระทำของเรา การเรียนรู้จากความผิดพลาด และการใช้ชีวิตอย่างมีสติ จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ฉากชีวิตที่เราเห็นบนจอนั้น ไม่ใช่เพียงเรื่องสมมุติ แต่เป็นกระจกสะท้อนชีวิตจริง ให้เราเห็นว่า ชีวิตของเราเป็นเหมือนหนังเรื่องหนึ่ง ที่เราเป็นทั้งผู้กำกับ ผู้เขียนบท และนักแสดงในเรื่องราวของตัวเอง และทุกฉากคือโอกาสให้เราเรียนรู้ เติบโต และสร้างความหมายต่อให้สมบูรณ์ และมีความหมาย เพราะชีวิตไม่ต่างอะไรจากภาพยนตร์ เราคือผู้กำกับ ผู้เขียนบท และนักแสดงในเรื่องราวของตัวเอง และทุกฉากคือโอกาสให้เราเรียนรู้ เติบโต และสร้างความหมายต่อให้สมบูรณ์นั่นเอง